สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ จะมาทายดวงรายวันนะคะ ทายว่าดวงนี้เป็นทายส่วนรวมนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ความร่วมมือความสำเร็จความ ความร่วมมือความสำเร็จความ โดดเดี่ยวหงอยเหงานะ หนึ่งพลังงานแห่งการฝ่าฟันต้องมีเหมือนพลังงานแห่งการฝ่าฟันเนี่ยทำอะไรทำได้คุณมีแต่คุณมีสิ่งที่ฝ่าในความดีที่ฝ่าฟันไปได้คือว่าจะจะทำหรืออะไรแล้วแต่จะทำฝ่าฟันชีวิตตอนเนี้ย นะจะอยู่ส่วนรวมทำงานคุณอยู่ด้วยความมีความร่วมมืออะไรกันดีนะคะแต่ว่าใจลึกๆของคุณนะมันเศร้ามันโดดเดี่ยวเหมือนตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันอย่าลืมว่ามันเป็นบางวันเนี่ยก็ดีบางวันก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่นี้ไพ่ดูแค่ดวงรายวันนะคะดูไพ่ประจำวันนะคะ แต่ขอให้รู้ที่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมาได้เนี่ยเพราะแรงบุญแรงกุศลที่ที่เคยทำมาเนื้อว่าอะไรเนี่ยมีบุญกุศลของคุณเนี่ยให้ฝ่าฟันดวงชะตาฝ่าฟันชีวิตนะ ให้ให้ก้าวไกลให้ทำอะไรไปได้นะคะในวันนี้เพราะฉะนั้นไพ่พลังของวันนี้นะคะคุณการงานคุณอยู่กับเพื่อนร่วมงานมีความสำเร็จให้มีความสำเร็จดีมีความ มุ่งมั่นขยันหรือว่า มีให้ความร่วมมือใดที่ทำงานแต่วันนี้คุณอยากตัวคุณนะเศร้ามันมันเป็นอะไรที่แบบกลัวกลัวก็กล้าไม่อยากเอ่ยปากไม่อยากจะ อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณคิดคุณหวังเนี่ย วันนี้คุณก็อยู่วันนี้ให้สบายให้ผ่านไปไม่ต้องไปเจรจาขอความช่วยเหลือหรือไม่ต้องเป็นเจรจาต่อรองทำอะไรทำได้เท่าที่ทำที่ผ่านหาความสุขได้เท่าที่ คุณจะมีความสุขเอาแค่ว่าอยู่แบบตั้งสติแล้วพอเพียงวันในวันนี้นะคะและทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบแห่งความเข้มแข็งของคุณนะ ถึงใครจะยังไงคุณมีความอดทนความเข้มแข็ง เอาธรรมะเข้าข่มนะ เอาวันนี้เอาธรรมะเข้าข่มในดวงชะตาของคุณเนี่ย แล้ว อุปสรรคทั้งหลายในวันต่อไปอาจจะเป็นวันดีของคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ วันนี้ทุกสิ่ง ในหมู่สังคมดีก็เท่ากับเพื่อนร่วมงานอะไรอะไรก็ดีแต่บางทีคุณจะเงียบเหงาหรือคิดไม่ได้ปลงไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ห้าถ้วย แสงอาทิตย์ วันนี้ถึงคุณจะไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยว คุณก็มีความอุดมสมบูรณ์หนึ่งหนึ่งมีไพ่มีมือมีแสงสว่างอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะทำอะไร บางทีเราไม่อยากทำเราก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา วันจันทร์วันนี้บางทีคุณเนี่ยเป็นคนโดดเดี่ยวเหมือนว่า ไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากหันหลังให้ทุกสิ่งทุกอย่างในบางครั้งในความผิดพลาดความน้อยใจความความผิดพลาดความน้อยใจไม่อยากพูดไม่อยากคิดอะไรเนี่ยหันหลังให้ทั้งหมดคุณคิดไปว่าหันหลังไปคุณโดดเดี่ยวคุณหมดจะเหมือนคนหมดเนื้อหมดตัวคุณต้องกลับหลังต้องหาวิธีว่าคุณจะทำยังไงคุณจะเดินหน้าไปคุณจะลุยน้ำลุยอะไรอย่างเงี้ยคุณจะทำไปได้ยังไงในวันนี้ตัดสินใจการตัดสินใจของคุณต้องตัดสินใจให้ถูกชะตาชีวิตของคุณน่ะคนเรามันก็มีขึ้นมีลงอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับในวันนี้ ขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณนะเพราะคุณมีพลังบวกอยู่พลังบวกคือแสงอาทิตย์คือแสงสว่างมีพลังจะช่วยให้ความสำเร็จความคิดที่ดีถ้าคุณเดินทางผิดนะมันก็ จะเสียโอกาสนะเพราะว่าฉะนั้นคุณสิ่งที่คุณมุ่งหน้า ออกเนี่ยคุณหันหลังคุณมุ่งหน้าหมายถึงว่าคุณเจอเลยเกี่ยวกับเรื่องถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักคุณคิดว่าคุณอ๋อคนนี้ไม่ดีไปนี้แล้วคุณคิดว่าที่คุณเดินต่อไปนั้นมันจะดีเหรอเพราะมันมีอุปสรรคฝากหนามทั้งนั้นเพราะฝ่าจะไปถึงที่ได้มันจะต้องข้ามน้ำนะมันเหมือนเราอะแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเนื้ออะไรเนี่ยอะไรนี้นะคะคุณอย่าล้มถ้วยนะคุณอย่าล้มถ้วยอย่าหันหลังให้ถ้วยก็หมายถึงว่าความสุขที่คุณมีนะคุณ ถ้าที่จะมีทุกข์นะคนอื่นไม่ได้ทำตัวคุณนะคุณทำตัวคุณเองคนเกิดวันจันทร์พลังงานพลังราศีพลังชะตาชีวิตคุณเป็นพลังที่ สดใสรุ่งเรืองนะคะและคุณต้องใช้สติเป็นที่ตั้งแล้วคุณจะได้ความสุขเลยสี่ถ้วยเนี่ยสี่ถ้วยเขาบอกว่าถ้าให้สักวันหนึ่งขอเวลาได้ไหมขอเวลาวันนี้ตั้งสติสักชั่วโมงหนึ่งคือตั้งสตินั่ง นั่งสงบสติอารมณ์นั่งไม่มีเรื่องมีราวชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะโชคลาภ ก็ อันนี้จะบอกว่าเป็นถ้าแสงอาทิตย์มาอยู่เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็โชคลาภก็อาจจะมีในทางไหนทางมาเป็นของกำนันหรือของฝันแต่จะมองไม่เห็นตัวเงินตัวทองแต่ว่าคุณจะไม่ไม่ได้ลำบากคือคุณไม่ได้ลำบากคุณมีพลังอำนาจอยู่เหมือนคุณมีเทวดาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณให้แสงสว่างคุณนะคะคืออาจจะเป็นเทพารักษ์ที่ไหว้ตามต้นไม้หรือว่าเทวดาที่คุณเคารพบูชาหรือเทพประจำตัวของคุณนะ คุณใช้สติให้ดีทุกคุณจะต้องทำตัวของคุณเองในการตัดสินใจเหมือนถ้าคุณทำงานเนี่ยทำที่นี่อยู่ดีๆคุณขัดใจนะวันนี้ให้เก็บอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปอย่าไปถือสาในที่ทำงานในครอบครัวหรือกับเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเราหงุดหงิดเราเงียบเลย นะแล้วทุกอย่างวันพรุ่งนี้อาจเป็นวันดีของคุณนะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ แจสมินเหมือนเหมือนเนี่ยวันนี้นะคุณขอนะคนเกิดวันอังคารคุณตั้งสติมีพลังมีคุณมีโอกาสขอขออะไรก็ขอได้ขอเจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะเจ้าที่เจ้าทางแรงนะก็ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือขอพลังที่ปกป้องคุ้มครองคุณนะ โทษทีค่ะ ขอพลังที่คนเกิดวันอังคารนะ เจ้าที่เจ้าทางแรงพลังอำนาจของตัว ตัวคุณก็มีพลังแรงพลังชะตาชีวิตพลังอำนาจที่แรง ดวงแข็งแบบไม่ยอมใครไม่ยุ่งกับใครรู้ว่านี่อะไรจะมาแบบไหนนะ วันนี้เป็นมาอยู่ในดวงชะตาชะตาเหมือนตัวคุณนะเป็นคนดุนะ แล้วเนี่ยขุดผุดติ่ง ติ่งที่จะผุดขึ้นมาจะเป็นว่าความดีที่คุณทำก็จะได้มาความวันนี้นะเป็นโอกาสเป็นโอกาสของคุณนะ คุณทำทางไหนก็ทำได้ก็ทำขอในใจหรือทำอะไรจุดธูปขอพรหรือขอติ่งชีวิตคุณทำบุญกุศลที่คุณทำถ้าคุณบุญกุศลคุณทำว่าทำช่วยเหลือทำบุญทำทานทำการเงินช่วยเหลือคนทำก็จะเกิดขึ้นมานะคะจะเกิดขึ้นมาแต่ถ้าคนเกิดวันอังคารถ้าคุณทำแต่บาปทำแต่เรื่องหาเรื่องให้คนอื่นใส่ร้ายแต่งฟาร์มทำอะไรทำให้คนอื่นนะพุนสิ่งความดีหรือสิ่งไม่ดีทุกอย่างมันจะผุดขึ้นมาถ้าความดีมีนะคุณจะชนะทุกอย่างคุณมีเนี่ย เจ้าที่เจ้าที่ที่แรงมีพลังแรงๆเนี่ยที่เจ้าที่แรงคุณทำดีคุณได้อยู่ดีคุณจะมีแต่สิ่งดีๆจะร่ำจะรวยแต่ว่าวันนี้นะเป็นวันที่ผุดขึ้นมาถ้าคุณทำความดีสิ่งดีๆคุณใครก็เอาชนะไม่ได้คือจะปัดเป่าคุณนะคะคนเกิดวันอังคารฟังไว้จะปัดเป่าเจ้าเหมือนว่าพลังบุญของคุณจะปัดเป่าให้ มาทางไหนก็ไปทางนั้นใครทำดีกับคุณก็มีแต่ความดีใครทำไม่ดีก็ไม่ดีพลังของคนวันอังคารนะคะวันนี้เป็นวันที่แบบว่าพลังแจสมินกับพลังเจ้าที่เหมือนพลังแห่งความเข้มแข็งพลังของตัวมาบวกแต่ถ้าคุณนะเป็นคนจิตใจถ้าทำมันมันก็เป็นพลังอย่างเงี้ย มันก็รุนแรงจะเหมือนว่าคุณจะแพ้ภัยตัวคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะกรรมดีที่ทำก็นั่นก็จะทำทำดีเป็นเงินเป็นทองจะทำให้คุณ ฟุกร่ำรวยโชคลาภหรืออะไรแต่ถ้าพลังงานที่คุณคิดไม่ดีทำร้ายคนอื่นมันก็จะทำให้คุณนะ ลบลงไปอีกเหมือนกันนะวันนี้เป็นวันดีของคนเกิดวันอังคารนะ ถ้าจะถามและไม่ว่าเรื่องอะไรมันเป็นมีแรงบวกกับแรง ลบความรักการงานการเงินดีนะคะ วันนี้เป็นวันดีวันโอกาสของคุณแต่ในโอกาสของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องจ้องไม่ต้องจ้องสิ่งที่เห็นสิ่งที่จับได้ คุณมีโอกาสทุกขอคุณขอให้เปิดทางเดียวเขาจะมาแบบคุณไม่รู้ตัว หรือว่าถ้าระหว่างที่คุณขอให้เปิดทางคุณก็ต้องขอขมาไปด้วย เพราะคุณจะไม่รู้ใช่ไหมคนเกิดวันอังคารคุณจะไม่รู้ใช่ไหมว่าคุณทำกรรมทำเวรไว้กับใครศัตรูเป็นยังไง คุณก็ สิ่งที่คุณทำร้ายคุณก็ขอขมาไปด้วย แล้วคุณก็ขอเปิดทางให้คุณมีความสำเร็จให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยเรื่องการงานการเงินนะคะ เป็นโอกาสของคุณนะคะ คุณดูไพ่เช้านี้ เย็นนี้คุณทำเลย จะเป็นข้างขึ้นข้างแรมแล้วแต่คุณอย่าลืมว่าขอขมาและขอพร ขอให้เปิดดวงชะตา ให้การเงินงานการทองไหลมาเทมาเจ้าที่ปกศัตรูภัยผ่านแพ้พ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันอังคารนะคะ ความดีเท่านั้นชนะ เพราะว่าชีวิตคุณวันนี้ไม่ได้มีทุกข์เลย แต่พลังงานมันชนกันมันเปิดนะคะ คุณดูแล้วคุณไปทำแล้วเป็นชะตาของใครก็จะสำเร็จไม่งั้นน่ะเป็นคนที่ ใครก็ทำร้ายไม่ได้ หรือบางทีก็ทำอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะกรรมเรามีแต่ละคนไม่รู้ว่าจะมีกรรมอะไรมานะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อไปของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนตักไพ่ตักไพ่ให้คนเกิดวันพุธด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะ เสียงเป็นคนเป็นคนไม่สบายเป็นหวัดอยู่ คุณมีพลังงานดีๆนะ คนเกิดวันพุธนะ มีหนึ่งเหรียญเทพธิดาหนึ่งเหรียญนะ แต่คนเราอ่ะมีพลังงานดีๆ มันก็มีมันก็มีเหมือนว่ามีพลังงานดีมาช่วยที่จะได้มากๆ ที่จะได้นั่น แต่มันมีพลังงานอุปสรรค ชะตาเจ้ากรรมนายเวรนั้นทำให้อุปสรรคเรื่องการเรื่องงาน คนเกิดวันพุธนะทำอะไรก็ไหว้ครูบาอาจารย์มั่งนะคะ เช่นคุณไม่ว่าจะการงาน หรืออยู่ที่อยู่อาศัยก็ต้องไหว้เจ้าที่มั่งทำงานก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้ครูบาอาจารย์นะ คุณไม่มีครูบาไม่ว่างานอะไรจะมีครูบาอาจารย์ทางนั้น คุณไหว้คุณระลึกถึง จะได้ไม่ต้องรบกวนไม่ไม่ทำให้มีเรื่องวุ่นวาย ไม่ต้องเข้าตัวแล้วไม่ได้ขัดโชคขัดลาภพลังเนี่ยลาภเปิดทางเข้าหาคุณ ก็หมายพลังการเงินทำให้คุณไหลลื่น แต่จะไหลลื่นไหลลื่นไม่ได้ คุณมีพลังการเงินลอยตัวอยู่ เพราะฉะนั้นจะทำงาน ด้วยอาชีพอะไรก็ช่างไหว้ครูบาอาจารย์คุณมีตัวคุณเนี่ยจะเจ็บจะป่วยมั่งจะอกหักผิดหวังถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเหมือนเศร้าอ่ะคิดไปเองอะไรไปเองอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรมันเหมือนว่าพลังงานอันเนี้ยมันมันคือว่าพลังของศัตรูเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเลยปิดบังนะคุณก็ทำบุญทำเปิดขอขมาเนี่ยอันนี้มันถึงจะ แล่เนื้อเฉือหนัง คุณมีเมื่อไหร่ฉันตามคุณคุณมีเมื่อไหร่ฉันตามคุณนะพลังของวันพุธเพราะฉะนั้นมีเงินมีทองมีไม่มีก็ไปนั่งกราบพระที่โบสถ์เนื้ออะไรแล้วแต่ที่คุณจะศรัทธานะคะ ไปกราบแค่สิบนิ้วพนมกราบกราบขอขมาขอพรเพราะมันน่าเสียดายวันนี้ชะตาชีวิตเหมือนดวงเปิดเรื่องการเงินการทองดวงเปิดลาภลอยแต่บางคนถ้าเขาไปตกราศีที่ดีๆคือว่าเดือนเกิดดีอะไรดีแล้วเขาเป็นเป็นคน เขาถึงจะเกิดวันพุธแต่เดือนเกิดเขาดีราศีเกิดเขาดีเขาเป็นนักบุญนะพลังบุญของเขาเนี่ยคนเกิดวันพุธพลังบุญเนี่ยจะเพิ่มบุญที่เขาทำเนี่ยโชคลาภมาอันนี้จะขัดไม่ได้เลยเพราะมีเขามีพลังบุญอันดีแต่อันเนี้ยจะขัดขึ้นมาสำหรับคนที่ไม่เคยคนเกิดวันพุธที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่อง ศาสนาหรือบุญกุศลจะเป็นศาสนาอะไรก็ช่างหรือบุญกุศลหรือใจเป็นศีลธรรมใจไม่เผื่อแผ่ชีวิตน่ะมันจะติดขัดเรื่องการเงินการทองแต่คนเกิดวันพุธนะที่มีอันนี้ไม่ได้พลังงานเก่านะพลังงานที่เห็นเนี่ยเหมือนไม่ใหม่เหมือนว่าถ้าเราไม่คิดทำบุญไม่ได้ทำอะไรมันมีพลังงานเจ้ากรรมนายเวรถ้าเวลามามาหนักเล่นจะเฉือนเฉือนเนื้อเถือหนังเลยนะคะเหมือนว่าจะทำให้คุณเจ็บป่วยความสุขเนี่ยมีก็เหมือนเป็นดาบสองคมจะได้เงินก็จะได้แบบทุกขลาภอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปฏิบัติใหม่ทำใหม่แต่ที่ถ่ายนี่ไพ่ส่วนรวมนะคะ เพราะว่าที่ถ่ายนี่ไพ่ส่วนรวมคือว่าที่จะบอกเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยพลังงานวันเนี้ยเป็นพลังงานโชคลาภเปิดแต่ถ้าคุณไปตรงราศีคุณดวงกำลังจะได้เงินได้ทองก็สมทบนะคะเป็นพลังงานที่ดีอันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลจิตใจมีคุณธรรมไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันถ้าเผื่อคุณจิตใจไม่มีคุณธรรมมันจะทำให้คุณเนี่ยขัดโชคขัดลาภนะคะแล้ววันพรุ่งนี้ดูใหม่จะเป็นพลังงานอะไรเปิดขึ้นมานะคะขอให้โชคดี ขอดูของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ หนึ่งถ้วย อืม นี่ก็เนี่ยสามดาบอันนี้ไม่เทือดเนื้อเถือหนังสามดาบแห่งการที่ว่าคุณทั้งมีทั้งทุกขลาภมีเสี่ยงโชคนะคะ คุณมีความสุขด้วยใจจิตสงบนะคนเกิดวันพฤหัสคุณตั้งสติจิตสงบนะชีวิตคุณมีความสุขคุณพอใจในสิ่งที่มีพลังงานอันเนี้ยของคุณนะเหมือนจะจะเซก็ไม่เซเพราะฉะนั้นให้คุณระวังอุบัติเหตุระวังเจ็บป่วยนะคุณกำลังเดินทำชะตาเขาบอกว่าคุณวันนี้อย่าเสี่ยงอย่าทำอะไรอย่าเดินเนี่ยเหมือนเนี่ยคุณเห็นว่ามันเป็นหินใช่ไหมคุณเดินแต่เป็นหินที่สามเหลี่ยมนี้มันอาจจะคมแล้วเหยียบคุณเหยียบไปก็ไม่ได้คุณจะไปทางไหนก็ได้สามดาบเนี่ยปากจะปากมันเหมือนว่า อันนี้คุณไม่ได้เจ็บป่วยแต่ระวังคุณจะเกิดเคราะห์เล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะแต่คุณยังมีพลังงานเนี่ยมีใจเป็นศรัทธาบุญกุศลที่ทำคุ้มครองดวงแข็งดวงเดอะสตาร์นะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณเก่งแต่คุณทำอะไรคุณจะได้มามาก่อนที่คุณจะ ก่อนที่คุณจะเด่นจะดังจะมีความสำเร็จคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยถ้าเสี่ยงหมายถึงคุณทำงานคุณก็ทำเสี่ยงถึงจะได้เงินคุณทำอะไรจะได้ผลตอบแทนที่ดีๆเนี่ยคุณมีการเสี่ยงก่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นวันเดียวค่ะแต่ชะตาอันนี้มันดีตรงไหนดีตรงคุณเข้มแข็งคุณมีความสำเร็จให้นะธรรมดาถ้าเดอะสตาร์อันอื่นนะคะเดอะสตาร์อันอื่นเขาจะถือน้ำถือ control อันนี้นะเขาสำเริงสำราญใจเขาไม่เผื่อแผ่เป็นดาราที่เข้มแข็งเป็นเดอะสตาร์แบบดาราถ้าคุณกล้านะคุณกล้าเสี่ยงคุณกล้าอะไรคุณจะมีเรื่องเด่นๆดังๆบางครั้งใจไม่อยากอยู่สงบคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยอยู่สงบแต่ไม่อยากเสี่ยงแต่ถ้าคุณกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าเสี่ยงกล้าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าคุณกล้าเสี่ยงคุณจะเด่นจะดังนะถึงจะดูวันเดียวแต่เป็นทางแนวทางให้คุณคิดนะคะ ให้คุณคิดนะคะชีวิตเนี่ยชีวิตของเปิดมาเหมือนคุณใจบุญมีสตินะเผื่อแผ่นะก็จะส่งผลแก่คุณได้เพราะว่าฉันอันนี้จะไปตรงอะไรกับใครนะก็ขอให้ดูให้ดู ให้ดูไปแต่ถ้าจะถามวันนี้วันดีค่ะถึงจะมีสิ่งอุปสรรคมารบกวนแต่คุณทำสำเร็จเหมือนคุณจะไปลงทุนทำอะไรเนี่ยคุณก็จะสำเร็จเพราะจะเด่นจะดังคุณจะไปเปิดร้านค้าเปิดร้านอาหารอะไรแล้วแต่มันเป็นวันดีวันที่เลิกเลิกชัยดีเป็นเด่นเป็นดังเป็นความสำเร็จนะคะถึงจะมีแค่ตัวนี้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณต้องลงทุนก่อนเสี่ยงก่อนถึงคุณจะสำเร็จค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ การงานมีความร่วมมือร่วมใจนะ มีความร่วมมือร่วมใจหรือมีความสำเร็จเฮฮาเหมือนมีความสุขความเข้มแข็งความสุขความสบายใจอยู่กับตัวคุณนะคะ ความสำเร็จอยู่ในอุ้มมือคุณนะ มีความสำเร็จอยู่ในฝ่ามือไม่ว่าจะเรื่องคุณคิดจะทำงาน งานก็จะส่งผลส่งความสำเร็จให้ตัวคุณนะคะ มีพลังงานแห่งการต่อสู้ศัตรูเยอะแยะศัตรูมาฉันก็สู้ไป คุณมีสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองคุณนะ พลังงานที่อยู่เหมือนว่า ชะตาของคุณเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย เคยอ่อนแอแต่วันนี้เข้มแข็งไม่ว่าอะไรจะเข้ามาชีวิตก็สู้ขึ้นได้ ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณลุกขึ้นสู้ คุณมีจิตใจอบอ้อมอารีนะ เป็นหนึ่งหนึ่งถ้วยอยู่ในกำมือเนี่ยหนึ่งความอุดมสมบูรณ์หนึ่งความสำเร็จนะหนึ่งใจสุขสำราญนะคะ การงานคุณทำมีด้วยให้ความร่วมมือดี ในที่ทำงานมีความสุขความสบายใจดี จะทำอะไรก็ใจปลอดโปร่ง คุณมีแม้วันนี้ไม่มีพลังงานตามนะคะ แต่มีว่าตัวปกป้องเนี่ยไม่เป็นพลังงานเข้ามาข้างหน้าเหมือนลุกขึ้นสู้ อะไรมาฉันก็สู้ คุณมีพลังงานที่ต่อสู้นะ ไพ่ตัวนี้ไม่ได้มาเป็นศัตรูซะแล้วมาเป็นตัวสู้ตัวเข้มแข็งใครมาฉันก็สู้ในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยเนี่ยมันก็อยู่เพราะว่านั่งนั่งหนึ่งถ้วยที่อยู่ในกำมือเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณ นั่งแค่คุณนั่งสมาธินะ ใจนั่งระลึกใจสงบพอ จะเรื่องอะไรคุณก็อยู่ด้วยความสงบ ก็จะเป็นพลังงานดีๆที่มาต่อสู้เพิ่มพลังให้สิ่งเหมือนทำบุญทำทานจิตใจสงบคุณก็เพิ่มพลังอำนาจให้ให้สิ่งที่คุ้มครองตัวคุณอยู่นะคะ ให้ความสำเร็จนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ไม่มีอะไรเพราะว่าคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดีความร่วมมือที่ดีความสำเร็จ วันนี้วันดีของคุณจะทำอะไรก็ทำได้แต่อย่าประมาท เพราะอย่าประมาทต้องใช้สติ ถ้าคุณไม่ใช้สตินะ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะไม่ได้ช่วยคุณได้ เหมือนคุณมีสิ่งดีๆ คุณก็ไม่ได้ใช้งานนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ แปดดาบ ความเข้มแข็ง ความต่อสู้ ความอดทน อยู่ในตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะต้องใบต่อไปจะเป็นยังไงนะ คุณหันหลังให้ ให้ความเหมือนว่าพลังคุณเนี่ยความมุ่งมั่นความปรารถนาคุณหันหลังให้ให้ทุกอย่างเหมือนจะเดินก้าวไปเนี่ยพลังก็กลายเป็นว่าแปดแปดดาบเนี่ย คุณสร้างปัญหาด้วยตัวคุณเองคุณเรื่องคุณเลือกที่จะสร้างปัญหาด้วยตัวของคุณเองแปดดาบเนี่ยคือว่าคุณเข้มแข็งต่อสู้ปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาของตัวคุณเองนะคะแล้วก็คุณทำอะไรก็จะมีคนที่ช่วยเหลือบางครั้งเนี่ยอยู่สิ่งที่อยู่ข้างหลังคนชอสิ่งที่ช่วยเหลืออยู่ข้างหลังเนี่ยคุณไม่ได้หันหลังมามองคุณมองไปข้างหน้านะคะคือสามคทาคือความความที่ว่า อ่อนแอนะไม่ไม่เข้มแข็งคุณก็จิตใจอ่อนแอเนี่ยเดินไปเนี่ยมันจะเดินเข้าบ่วงหรือว่า มันจะไปติดบ่วงแต่นี้ว่าคุณมีสิ่งที่ประคองมีสิ่งที่ไม่ให้คุณล้มเพราะฉะนั้นอีตัวดาบตัวนี้ตัวสำ ประคองไม่ให้คุณล้มคุณใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะคุณมีราชาหนึ่งเหรียญเนี่ยจะเหมือนว่าถ้ามีหนึ่งเหรียญมาปัดเป่าเนี่ยมันจะเป็นเป็นคุณมีพลังที่แบบว่ามามาช่วยให้คุณได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาคุณอาจจะได้โชคนะคุณอาจจะได้โชคได้ลาภได้การเงินนะวันนี้คุณคิดเนี่ยจะลงท้ายเนี่ยอาจจะดีเพราะว่าคุณจะต้องไปดูราศีเกิดคุณด้วยนะคะคนเกิดวันเสาร์คุณต้องไปดูราศีปีเกิดของคุณแล้วก็เดือนเกิดของคุณนะคะว่าเป็นยังไงพลังงานนี้จะเข้มแข็งจะทำร้ายตัวเองหรือไม่เพราะจะขึ้นเนี่ยคุณมันอยู่ที่ข้างล่างเนี่ยคุณมีที่เกาะที่นั่นแต่คุณจะเดินด้วยลำบากจะขึ้นด้วยลำบากเพราะเนี่ยตอนนี้เป็นสามคทาเนี่ยมันมีสิ่งที่ทำลายความคทาทำลายความสุขความอดทนทำลายของคุณแต่คุณมีพลังแห่งเทพให้โชคให้ลาภหนึ่งเหรียญเนี่ยที่ถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรไม่ขัดแย้งอะไรมาคุณจะมีลาภลอยจะมีโชคมีลาภนะคะแต่บังเอิญคุณมีอย่างเงี้ยก็จะแบ่งปันทำผ่อนหนักให้เป็นเบาไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องความเจ็บป่วยหรือเรื่องศัตรูภัยพานอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เหมือนคุณยังคุณยอดที่คุณจะต้องไป ไปหยิบมาให้ได้ความสูงส่งคุณจะต้องไปหยิบมาให้ได้แต่ฝัดจะขึ้นนะมันขึ้นได้ยากคุณต้องรอคนจูงมือต้องรอความร่วมมือคุณจะขึ้นคนเดียวขึ้นไม่ได้นะคะในวันนี้เป็นวันที่ตั้งสติเพราะว่ามีทั้งดีและไม่ดีและที่มีเนี่ยไอ้สามอันเนี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสามความอดทนความเนี่ยคุณโดนคนเพราะความว่า บริวารข้างกายนะคะ มีคนจะแปลว่าเป็นหนุนหลังก็จะหนุนหลังให้คุณก็ได้เรื่องการเงินจะ คุณจะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองแต่แบบว่าแต่ว่า สามเนี่ยมันเหมือนว่าคุณจะต้องเงินที่จะได้มาก็ได้แบบต้องใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการหยิบยืมหรือว่าบางทีเนี่ยคุณก็จะต้องโดนเขาเบียดเขาเบียนโดนเขาโกงหรือโดนเขาอะไรเลยสามสามความอดทนเนี่ยความมั่นคงของคุณโดนเบียดเบียนนะคะนะคะเหมือนความมั่นคงนะเหมือนคุณจะต้องคุณมีเนี่ยเพื่อจะสร้างอย่างนี้แต่ทำไม่ได้คุณจะต้องหันไปช่วยเหลือแค่แค่มีเงินอยู่หน่อยพอไม่มีก็ไม่มีใครขอความช่วยเหลือนะพอมีเงินอยู่คุณก็จะต้องแบ่งปันและให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยพลังแห่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย คือว่าเขาคุณพลังแห่งเจ้ากรรมนายเวรคือว่าเปิดมาเนี่ยขึ้นมาเลยเขาก็เหมือนว่าคุณจะดีไม่ได้พอดีเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะคะคุณไปดูดูชะตาว่าบางทีเนี่ยถ้าคนดวงชะตาเกิดในราศีดีๆไม่มีเคราะห์ไม่มีอะไรเนี่ย อันนี้ก็อ่อนลงนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ